สวัสดีครับท่านผู้ชม แมลงนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผม เก่งปาท่านผู้ชมมาหาหมายหนูครับท่านผู้ชม หนูพุกนะฮะ หนูพุกนะครับผม ก๋านเข้าป่าเฮาต้อง โอ้ ท่านผู้ชม ปุ้นครับผม มีครับผม ปุ้น มีครับผม มีรอยมัน เดี๋ยวเก่งขออนุญาตวางตรงนี้ไว้สักตั๋วหนึ่งนะครับผม โอ้ มีรอยครับท่านผู้ชม นิดหน่อยปะฮะ โอ้ โอเคครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตวางไว้ตรงนี้สักตั๋วหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ โอ้โห หมายสวยๆ นะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเก่งขออนุญาตวางไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่งนะครับ ในป่ารกแห่งนี้เลย ขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม หลังจากที่เราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปกับขั้นตอนการใส่เหยื่อครับท่านผู้ชม วันนี้จะเป็นข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ เก่งจะเอาข้าวโพดมาอย่างเดียวครับท่านผู้ชม หมายหนูก็เริ่มหายากแล้วครับผม แถวบ้านไอ้เก่งนะครับผม เริ่มจะหายากแล้วตอนนี้ ใส่ลงไปแล้วครับผม ระวังมือนิดนึงนะฮะ เพราะมันค่อนข้างจะลั่นง่ายครับผม โอเคครับผม ด้านหลังนี่จะเป็นทึบๆ นะครับผม เพราะป้องกันบ่หื้อหนูมันเข้าด้านหลังนะครับท่านผู้ชม และแหมอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือนี่ครับผม หัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ซองสีฟ้าของเราครับ นึ่งครับผมท่านผู้ชม มันทำหื้อกลิ่นหอมฮะ หื้อมันเรียกหนูนะครับผม และแหมอย่างหนึ่งก็คือป้องกันกลิ่นเฮา กลิ่นมือของเฮาติดในกับดักนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งขออนุญาตไปใส่หมายต่อไปเลยครับผม หมายนี้เดี๋ยวไอ้เก่งจะคุมไว้นะครับผม ไปครับผม ไปหมายต่อไปเลย